สวัสดีค่ะ จะมาสอนวิธีการนำ QR code มาใส่ในรูปภาพได้อย่างไรนะคะ วิธีการก็คือเรา โหลดภาพตรงนี้ใส่ในเครื่องก่อนนะคะ บันทึกภาพเข้าไปในเครื่องก่อนให้เรียบร้อยนะ เราอยากได้ภาพไหนเราก็ ที่ใส่ภาพนี้ลงไปในเครื่องก่อนเรียบร้อยนะคะ พอเสร็จแล้วนะ เราไปหาลิงก์ QR code QR code เราอยู่ที่ไหน QR code เราอยู่ที่แอป Moomall นะคะโหลดเข้าไป แอป Moomall ของเรานะคะ ปึ๊บเราเข้าไปที่ปุ่มด้านล่างมีทั้งหมด 5 ปุ่มนะ มีหน้าหลักมี แชร์มี Pacer แล้วก็มีตะกร้ามีบัญชี เราไปที่ Pacer Pacer เราคนที่เป็น Pacer เรียบร้อยแล้วนะ เราเห็นไหมมีรหัสตัวนี้ค่ะ เรากดไปที่จุดไข่ปลา 3 จุดตรงด้านหลังที่เป็นรหัสคำเชิญนะคะ กดไปปุ๊บเราก็แชร์ออกไป แชร์ออกไปที่ไลน์ก็ได้ค่ะ รายคนใดคนหนึ่งเนาะ ปุ๊บเรียบร้อยนะ พอแชร์ออกมาเรียบร้อย เราก็ Copy คัดลอกนะคะ คัดลอกใช้คำว่าคัดลอกปุ๊บคัดลอกเรียบร้อย แล้วเราก็มาหน้าที่ ออกมาหน้าที่เป็น ที่เราเซฟไว้บันทึกเนี่ยนะคะ ออกมาหน้าตัวนี้ แบบหนึ่ง ออกมาหน้าที่เราบันทึกไว้เนี่ยลิงก์เว็บย่อลิงก์เนี่ยค่ะ เรามาหน้านี้ ที่เราเซฟไว้เว็บย่อลิงก์ ปึ๊บเปิดเรียบร้อย เปิดเรียบร้อยเราเอา ตัวที่เป็นลิงก์ตัวนี้มาใส่ เรากดปุ๊บเราก็วางเรียบร้อย แล้วเราก็ กดย่อลิงก์นะคะ พอกดย่อลิงก์ปุ๊บ มันก็จะขึ้น QR code แล้วใช่ไหมคะ บันทึก QR code บันทึก QR code เสร็จปุ๊บเรา copy ไว้ ปุ๊บเรียบร้อย เราเข้าไปที่ของ Line Camera Line Camera เสร็จปุ๊บ เราเลือกแล้วเราก็ เก็บแบบนี้ค่ะ ทำให้มันเรียบร้อยทำให้มัน ฟึบ โอเคทำให้มันเล็กๆนะคะ เพื่อที่จะไปใส่เก็บไว้ เสียบเรียบร้อย บันทึก เรานำ ภาพที่ เราทำไว้นะคะ ภาพที่เราเซฟไว้ดาวน์โหลดฟรี เราเลือกกดคำว่าเลือก ใน Camera Line Camera นะคะ แล้วเราก็กดรูปหัวใจ กดตัวกรรไกรเสร็จปุ๊บเราก็ไปนำรูปที่ เราเซฟไว้ทำไว้เข้ามาเราเลือก ปุ๊บ เรากดคำว่าต่อไป โอเค เราก็จะมาอยู่ที่หน้านี้ แล้วก็ทำให้มันเล็กๆหน่อยปึ๊บแล้วก็เซฟบันทึกนะคะ แล้วก็กดโอเค แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ เราก็ได้ รูป QR code เรียบร้อยนะคะ แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ